หยางโร่ เนื้อแกะย่างครับทุกคน มาถึงมุสลิมสตรีทซีอานต้องห้ามพลาดครับ โหน่ากินมาก ไม้ละสิบสองหยวน หกสิบบาทไทยครับ
现在国家在收费标准。
น่ากินมากๆ หอมมากๆเลยครับ เนื้อแกะย่างไม้ละสิบสองหยวน ประมาณหกสิบบาทไทยครับ ลองครับ อร่อยนะ แซ่บมาก ขอติดมันนิดนะครับ มีข้าวเหนียวไหม อร่อย เยี่ยมครับ